สวัสดีครับอาจารย์ผมชื่อวิศรุต ไชยยันต์บูรณ์ครับเลขที่ 97 วันนี้จะมา present เรื่องทัศนคตินะครับ ทัศนคตินะครับจะแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆ6ข้อนะครับข้อแรกคือลักษณะของทัศนคติ ลักษณะของทัศนคตินะครับจะแบ่งเป็นหัวข้อก็คือ 1 เกิดจากการเรียนรู้ 2 ไม่ใช่พฤติกรรมนะครับ 3 มีต่อวัตถุหรือสิ่งหนึ่งนะครับมีทิศทาง และระดับความคิด ครับ 5 มีโครงสร้างนะครับสอดคล้องกัน 6 เปลี่ยนแปลงได้ ข้อต่อมานะครับก็คือบทบาทของทัศนคติ บทบาทของทัศนคตินะครับ จะมี 1 ก็คือด้านการปรับตัวนะครับ 2 ด้านการปกป้องตัวเอง 3 นะครับการรวมความรู้ 4 และการแสดงค่านิยมนะครับหัวข้อที่3นะก็คือองค์ประกอบ ด้านองค์ประกอบนะครับจะมีในส่วนของความรู้ส่วนของความรู้สึกและส่วนของพฤติกรรมนะครับ หัวข้อต่อมานะก็คือการเปลี่ยนทัศนคติของผู้บริโภค ในหัวข้อนี้นะครับจะแบ่งเป็น3หัวข้อหลักก็คือ 1 ส่วนของความรู้สึก เช่นการให้โฆษณาซึ้งๆนะครับ 2 ส่วนของพฤติกรรม เช่นการทดลองใช้นะครับ 3 ส่วนของความรู้ นะครับหัวข้อต่อมาครับก็คือ ทฤษฎี โดยทฤษฎีนะครับจะมีทฤษฎีสมดุลและทฤษฎีการบรรจบกันนะครับ ส่วนทฤษฎีสมดุลนะครับก็เหมือนก็คือการ ใช้และส่วนของทฤษฎีการบรรจบกันคือสายน้ำบรรจบกันนะครับ หัวข้อต่อมานะครับก็คือการออกแบบและการสื่อสารนะครับ การออกแบบและการสื่อสารนะครับจะแบ่งเป็น2หัวข้อหลักคือด้านการส่งข่าวสารนะครับและด้านข่าวสารโดยด้านข่าวสารนะครับจะสร้างจุดดึงดูดนะครับ ความกลัวอารมณ์ขบขันนะครับโน้มน้าวความรู้สึกส่วนด้านการส่งข่าวสารนะครับก็คือ ผู้มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ขอจบการรายงานเท่านี้ครับขอบคุณครับ